เราเห็นว่าเรื่องของกฎหมายการศึกษาภาคบังคับวุฒิม.3 ถ้าเด็กไม่ได้วุฒิม.3 เนี่ยการที่จะไปต่อทำงานอย่างมีสวัสดิการในสถานประกอบการเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากแล้วเด็กพออายุถึง 17 18 เขาจะเริ่มเห็นแล้วว่าเฮ้ยวุฒิแม่งสำคัญกับชีวิต
หมายความว่าก่อนหน้านี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าเด็ก เกเร หรือว่าขี้เกียจเรียน หรือว่าไปมีแฟนเขาก็ออกไปครูตูนกำลังจะบอกว่าเราสามารถที่จะเอาความรู้ไปช่วยเขาพัฒนาชีวิตได้
ค่อยๆแทรกซึมนิเวศการเรียนรู้เข้าไปผ่านมือถือเขาก่อนค่ะ เราบอกว่าตรงเนี้ยเขาสามารถเอามาเทียบโอนผ่านประสบการณ์ชีวิตการทำนากรีดยางซ่อมรถตกปลาของเขาเนี่ยมาเป็นตีมาเป็นคะแนนแบบบูรณาการเข้า8วิชาเทียบโอนมีสิทธิ์จะเข้าชั้นม.3 เทอม2เลยเหลือเรียนอีก1ภาคเรียนเพื่อได้วุฒิการศึกษาในการไปเรียนต่อหรือทำงานเนี่ยค่ะ
สิ่งนี้ว่าศูนย์เรียนรู้
ศูนย์การเรียนค่ะถ้า
ศูนย์การเรียน
ตามพรบ
โอเคศูนย์การเรียนเนี่ยสมมุติว่าผมมีลูกผมไม่อยากเข้าโรงเรียน เพราะว่าอาจารย์เบญจวรรณดุ สมมุตินะผมก็บอกว่าเอ้าผมตั้งศูนย์การเรียนได้ไหม
ได้ค่ะถ้าศูนย์การเรียนโดยรูปแบบโฮมสคูลบ้านเรียนแต่อันนั้นนะบ้านเรียนก็ไปทำหลักสูตรกับเขตพื้นที่การศึกษาแล้วก็ประเมินร่วมกันแต่ถ้าอยากยกระดับเป็นสถานศึกษาค่ะแล้วก็รวมกลุ่มเป็นองค์กรจัดตั้งเป็นสมาคม หรือว่ามูลนิธิในการทำหลักสูตรแล้วก็ยื่นจดเป็นศูนย์การเรียนทีนี้ก็จะเป็นเหมือนสถานศึกษาที่มีอำนาจในการออกวุฒิแล้วก็วัดประเมินผลเองค่ะ
จริงๆแล้วนะคะโรงเรียนในระบบทุกๆโรงเรียนเราก็จะเจอปัญหาก็คือนักเรียนโดยเฉพาะโรงเรียนขนาดใหญ่ที่มีนักเรียนเป็นพันๆคน ปัญหาหลักๆเลยก็คือโดดเรียนหนีเรียน ทีนี้เราก็เลยมองว่าถ้าเรามีนวัตกรรมที่เขาได้เป็นคนออกแบบ หน่วยการเรียนรู้เองยกตัวอย่างอย่างเช่นวิชาของตัวเองสอนวิชาศิลปะ ศิลปะมันบูรณาการได้ทั้งหมดแต่ไม่ใช่ว่าเด็กทุกคนจะชอบเรียนวิชาศิลปะเราไป PLC กับคณะคุณครูที่โรงเรียน อย่างเช่นคุณครูวิทยาศาสตร์คุณครูคณิตศาสตร์คุณครูการงานเนี่ยค่ะเรามาวางแผนให้เด็กเขาสร้างนวัตกรรมที่เขาอยากทำทีนี้ก็คือให้เด็กได้ทำงานนวัตกรรมของเขา1ชิ้นแต่เขาตอบโจทย์ได้คะแนนใน2วิชา3วิชานั่นคือเขาลดภาระการที่จะทำงานส่งวิชาศิลปะแล้วนะส่งวิชาคณิตศาสตร์ส่งวิทยาศาสตร์แล้วนะเนี่ยค่ะมันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าเขาเริ่มอยากที่จะทำที่แน่นอนก็คือเขาจะอยากมาโรงเรียน นี่คือลดปัญหาการไม่อยากมาโรงเรียนแล้ว